ผมดูหมูเด้งแล้วเนี่ยถามว่าน่ารักไหมน่ารักมากนึกจะนอนก็นอนเดินสะดุดคือปีนรั้วลื่นตกลงมาก็ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นไม่สนใจเลยทั้งสิ้นหลายคนบนโต๊ะกินข้าวบอกว่าชีวิตผมทุกวันนี้ก็เหมือนหมูเด้งก็คือพูดง่ายๆว่าอายุขนาดนี้แล้วจะไปแคร์อะไรใครใช่ไหมคิดอะไรอยากพูดอะไรก็พูดแม่งไปเลยมึงเหี้ยก็พูดเลยมึงเหี้ย จบมึงดีก็ดีไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณใครทั้งสิ้นนะฮะหมูเด้งเนี่ยตอนนี้น้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวไทยและชาวโลกด้วยนะโกอินเตอร์แล้วนะหมูเด้งทำเป็นเล่นไปปะโถไม่จำเป็นต้องพูด yes no okay โคคาโคล่าก็โกอินเตอร์ได้เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเรื่องของน้องหมูเด้งเนี่ยมันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้างทำให้อดคิดไม่ได้ว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เนี่ยคนไทยชอบสัตว์มากชอบดูสัตว์กระแสรักสัตว์มาแรงมากหรือว่าคนไทยมนุษย์เนี่ยมันไม่น่ารักเท่าสัตว์วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับดาราคือเราเนี่ยสัตว์แมวหมาสิ่งของต่างๆก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ได้หมดทุกคนเป็นดาราหน้ากล้องได้หมดทุกคนเป็นอย่างที่ผมบอกไงท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยเป็นเจ้าของโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็คือว่ามีเพจของตัวเองนะสามารถจะเข้าไปไลฟ์ออกได้ตัวเองซึ่งตอนนี้เนี่ยขนาดน้องหมูเด้งของผมยังดังขนาดนี้เรื่องโน้นเรื่องนี้มาดังพี่จองพี่คันเลนก็ดังคนโน้นคนนี้ก็ดังทุกคนเป็นดาราหมดไปแล้วท่านผู้ชมแล้วใครจะดูละครนี่คือคำตอบไงทำไมช่องทีวีแม่งจะเจ๊งเอาเพราะว่าคนมันไม่ดูแล้วสู้ดูหมูเด้งยังดีกว่าเลยใสซื่อบริสุทธิ์แม่งดีกว่านักการเมืองหลายล้านเท่าดีกว่าเยอะมาก